สวัสดีครับวิชาวิทยาศาสตร์นะครับก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับในกิจกรรมเบื้องต้นนะครับ ดินในท้องถิ่นมีลักษณะและสมบัติอย่างไรนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงสรุปแล้วนะครับสอนโดยครูอนุศักดิ์เครือม่วงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ากิจกรรมก่อนหน้านี้นะครับที่เราได้ทำไปนะฮะเดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับว่าเรื่องราวเป็นยังไงครับเป็นยังไงบ้างนะครับตรงนี้ก็เป็นกิจกรรมที่ก่อนหน้านี้นะครับเราก็สังเกตปริมาณน้ำนะฮะ ที่ ไหลผ่านดินแต่ละชนิดนะครับโดยการเอามา เปรียบเทียบกันนะครับนะดูว่าปริมาณน้ำที่ไหลผ่านนั้นมีปริมาณแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะครับจะเห็นได้ว่านะครับปริมาณน้ำหายเข้าไปในดินมาก เพราะว่า น้ำถูกกักเก็บในเนื้อดินได้มากแสดงว่าเป็นดินที่มีสมบัติการอุ้มน้ำได้ดี นี่คือตัวอย่างนะครับจะเห็นได้ว่าระดับปริมาณน้ำที่ไหลผ่านดินนั้นมีน้อยมากนะครับตรงนี้ส่วนปริมาณน้ำหายเข้าไปในดินน้อยเพราะว่าน้ำถูกกักเก็บในเนื้อดินได้น้อย แสดงว่าเป็นดินที่มีสมบัติการอุ้มน้ำได้ไม่ดี อย่างภาพที่ปรากฏนะครับจะเห็นได้ว่าปริมาณน้ำที่ไหลผ่านดินนั้นจะมีอยู่มากเลยนะครับตรงนี้มาถึงสรุปนะครับ สำหรับ ดินที่อุ้มน้ำได้มากที่สุดก็คือดินเหนียวนะครับ ก็จะกักเก็บน้ำไว้ในเนื้อดินมากที่สุดมีปริมาณน้ำไหลผ่านดินลงมาได้น้อยที่สุด ส่วนดินที่อุ้มน้ำได้ปานกลางนะครับก็คือดินร่วน กักเก็บน้ำไว้ในเนื้อดินได้ปานกลาง มีปริมาณน้ำไหลผ่านดินลงไป ได้ปานกลางนะครับ ส่วนดินที่อุ้มน้ำได้น้อยที่สุดคือดินทรายกักเก็บน้ำไว้ในเนื้อดินน้อยที่สุด มีปริมาณน้ำไหลผ่าน ลงมามากที่สุดนั่นเองนะครับสำหรับการสำรวจการอุ้มน้ำของดินตัวอย่างนะครับในท้องถิ่นของเรานะครับก็จะให้ดูในวิดีโอสาธิตนี้เลยนะครับนักเรียนลองดูนะครับ หลังจากน้ำหยุดไหลจากขวดพลาสติกใสส่วนบนนะครับให้นำน้ำที่ไหลนั้นไปเทในขวด พลาสติกใสส่วนล่างมาเทลงในพลาสติกใบเดิมนะครับก็จะเห็นปริมาณน้ำที่ไหลผ่านดินนะครับประมาณนี้นะครับก็นำมาเปรียบเทียบนะครับก็ปรากฏว่าตัวอย่างดินในท้องถิ่นนั้นตรงกับ ดิน ร่วนนั่นเองนะครับเม็ดดินปะปนกันหลายขนาดนะครับเนื้อดินละเอียดปานกลางและนุ่มมือ ปั้นเป็นก้อนกลมได้แต่มีรอยแตก แยกบนก้อนดินนะครับรวมทั้งปริมาณน้ำที่ไหลผ่านดินนั้นมีปริมาณที่ใกล้เคียงกันนะครับระหว่าง ดินร่วนกับดินในท้องถิ่นนะครับจากภาพที่ปรากฏนะครับ